หนูสิบสองแฟนสิบสามระเบิดนอกตลอดเลยค่ะ ตบมือสิคะรออะไร สดได้ยายเลี้ยงให้จ้ะ ยินดีด้วยนะคะคุณยาย หนูสิบสามแฟนสิบเจ็ดระเบิดในตลอดเลยค่ะไม่ใส่ถุงป้องกันด้วยนะคะแต่แฟนเนี่ยให้กินยาคุมแล้วค่ะแบบนี้จะเสี่ยงท้องไหมคะ แฟนเราให้เรากินยาคุมเลยคะยาคุมแบบแผงเนี่ยให้กินวันแรกที่เมนมากินก่อนที่จะไปปฏิบัติภารกิจเจ็ดวันนะคะกินก่อนนะจ๊ะไม่ใช่กินหลังนะคะส่วนยาคุมฉุกเฉินเนี่ยที่วัยรุ่นเนี่ยฮิตมากชอบใช้มากเม็ดเดียวเอาอยู่เม็ดเดียวเอาไม่อยู่นะคะเพราะยาคุมฉุกเฉินกินในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะคะไม่ใช่กินทุกครั้งที่ไปหาแฟนนะคะยาคุมฉุกเฉินการป้องกันได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะจ๊ะเสี่ยงตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเสี่ยงอย่าเสียบสดจ้ะคิดจะสดก็ต้องพร้อมเสี่ยงนะคะถ้าไม่พร้อมเสี่ยงอย่าสดบอกแฟนไว้นะคะ เธอเธอสดได้แม่เธอช่วยเลี้ยงหรือเปล่า ถ้าแม่เธอไม่ช่วยเราเลี้ยงอย่าสดนะจ๊ะ พี่ฝนฝนคะถ้าเราไม่เคยมีพสพและเมนไม่มาจะสองเดือนจะท้องไหมคะ คำถามแบบนี้มาอีกแล้ว หนูจะท้องกับอะไร หนูจะท้องกับดินฟ้าอากาศได้ยังไงคะนี่คือภายในมดลูกของหนูนะคะนี่เป็นมดลูกของหนูหนูนอนเปิดพัดลม พึ่งแดด หนูจะท้องกับดินฟ้าอากาศไม่ได้นะคะหนูจะท้องได้หนูก็ต้องมีพสพใช่ไหมคะอืมเพราะฉะนั้นถ้าหนูไม่มีพสพเมนไม่มาหนูจะท้องกับอะไร คิดนะคะถ้าไม่มีพสพจะท้องได้ยังไงคอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยนะคะแล้วทำไมเมนหนูถึงไม่มาล่ะคะ เมนหนูไม่มาแล้วมันเกี่ยวกับท้องไหมคะก็ในเมื่อหนูไม่เคยมีพสพแล้วหนูจะท้องกับอะไรล่ะคะเออเมนไม่มามันมีปัจจัยได้หลายอย่างนะ คลิปเมนไม่มาพี่ก็ทำเอาไว้เยอะมากแล้วนะคะกินอะไรให้เมนมาทำยังไงให้เมนมาไปย้อนดูคลิปเก่าเอานะคะ พี่ฝนฝนคะหนูไปฉีดยาคุมแบบสามเดือนมาค่ะมันจะหมดหกมีนานี้แต่หนูอ่ะอยากเปลี่ยนมากินแบบเม็ดต้องกินยังไงอะคะหนูก็ไปซื้อยาคุมแบบแผงนะคะมารอไว้เลยค่ะแล้วพอครบหกมีนาปุ๊บหนูก็เริ่มกินยาคุมแบบแผงต่อไปได้เลยนะคะกินต่อเนื่องป้องกันได้ต่อเนื่องนะคะพี่ฝนฝนคะหนูมีพสพกับแฟนเมื่อสองวันที่แล้วแต่หนูฉีดยาคุมฉุกเฉินอยู่แล้วเหลืออีกห้าวันหมดหมดยาคุมแล้ววันนี้มีอาการคลื่นไส้อะค่ะจะท้องไหมคะ ฉีดยาคุมเนี่ยป้องกันได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอาการต่างๆที่หนูเป็นเนี่ยอาจจะไม่สบายก็ได้นะคะเพิ่งจะมีพสพไปเมื่อสองวันที่แล้ววันนี้คลื่นไส้แล้วคือแบบเบบีเข้าเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะลูกออสเนี่ยยังไม่ทันจะเจาะรังไข่เลยนะคะใจเย็นๆนะคะเราจะรู้ว่าเราท้องได้เนี่ยหลังมีพสพไปแล้วสิบสี่วันค่ะฉีดยาคุมเอาอยู่ค่ะฉีดยาคุมฉีดแล้วฉีดอยู่ฉีดต่อไป ครบกำหนดเราก็ไปฉีดต่อนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะท้องนะจ๊ะ พี่ฝนฝนคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าถุงมันระเบิดตอนทำภารกิจเนี่ยค่ะ ไม่รู้หรอก เพราะมันกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มนะคะ เราจะมารู้อีกทีก็ตอนพลิกซ้ายพลิกขวาตะแคงหน้าตะแคงหลังอะไรแบบเนี้ย ล้อเล่นนะคะ ส่วนมากจะรู้อีกทีก็คือตอนเสร็จสิ้นภารกิจไปแล้ว แล้วก็ใส่น้ำลงไป อันนี้คือวิธีเช็คถุงนะคะ ถ้าถุงขาดให้รีบกินยาคุมฉุกเฉินทันทีนะคะ ถ้าถุงไม่ขาดก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกินยาคุมฉุกเฉินนะคะ พี่ฝนฝนคะ ถ้าประจำเดือนมาแล้ว เราจะดูได้ยังไงคะ ว่ามันจะมาอีกทีวันไหน เตรียมปฏิทินกันมาเลยนะจ๊ะสาวๆ รอบเดือนของผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วันนะคะ สมมุติว่าเมนเรามาวันที่หนึ่งมีนา เราก็นับไปเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วัน เดือนนี้หนูอาจจะเป็นเมนอีกทีวันที่ ยี่สิบห้า หรือวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบ เป็นไปได้หมดเลยนะคะ ทำไมเดือนนี้หนูเป็นเมนสองครั้งต่อเดือนนะคะ ปกติค่ะ ผู้หญิงเราเนี่ยจะเป็นเมนสองครั้งต่อเดือนเนี่ย ปีนึงก็ประมาณ สามสี่ ครั้งนะคะ มันเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ เพราะฉะนั้นให้นับรอบเดือนอย่างนี้นะคะ หรือถ้าเมนเรามาวันที่หนึ่งมีนานะคะ มันจะมาอีกทีวันที่ห้าเมษาก็ได้นะคะอืมเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วันค่ะ หยิบปฏิทินที่บ้านแล้วมาติ๊กรอบเดือนได้เลยนะคะ